สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ใกล้สิได้ออกไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ 2 โมงกว่านิดๆ แล้วเนาะค่ะ กะสิมาส่งข่าวนะคะ มื้อเช้านี้ตื่นแต่ตี 5 ค่ะ ฟ้าวหอบสาดไปหายามพี่ยามน้อง จนว่าสายค่ะ ก็เลยรีบแน่ตอนนี้ แต่ว่าสิมาส่งข่าวนะคะ หลังจากที่ยายนันก็มีเพื่อนๆ มาติดตามตอนนี้ สำหรับยายนันเยอะมากแล้วเด้อค่ะ 400 แล้วล่ะ คือ 400 นิดๆ อาจจะถูกตัดแล้ว มื้อแลงก็อาจสิบ่ทันฮอด แต่ว่าก็ถือว่าเยอะมากสำหรับยายนันนะคะ ยายนันก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกัน ก็คลิปหน้ายายนันก็เลยสิถือโอกาสนะคะ แนะนำตัวว่ายายนันเป็นจั่งใดมาจั่งใด ค่อยได้มาเฮ็ดยูทูบ แล้วเป็นเฮ็ดอิหยัง ทำอาชีพอิหยังเนาะค่ะ แล้วก็ 8 ปีแห่งการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะค่ะ ยายนันอยู่กับลูกกับเต้ามาเป็นแบบใด มีแฟนใหม่บ่นะคะ อยากรู้บ่ คันอยากรู้กดไลค์กดติดตามให้ยายนันแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวรอบหน้ายายนันสิมาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มันสายแล้ว เฮือนไกลแต่ว่าไปสายซุมื้อซุมื้อค่ะ สวัสดีค่ะ